ข้อความจากเมตายา EP 25 ความวิเวก ฉันคือเมตายา ฉันคือความวิเวก ก่อนที่จะเป็นความอึกทึก ฉันคือความสงบนิ่ง ก่อนที่จะเป็นความเคลื่อนไหว ฉันคือความใสสะอาด ก่อนที่จะเป็นร่องรอย ฉันเปรียบเสมือน แผ่นดินอันว่างเปล่า ก่อนที่จะปรากฏเป็นบ้านเรือน หากเธอปรารถนาจะใช้ประโยชน์ จากความเป็นฉัน เธอจงเป็นคุณสมบัติของฉัน ดังนั้น เวลาที่เธอไปใช้ชีวิตอยู่บนโลกแห่งกายภาพ เธอให้ดำรงอยู่ในวิถีของฉัน แต่เธอไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาความวิเวกจากสถานที่ไหนๆ เธอไม่จำเป็นต้องหลีกเร้นตนเองเพื่อแสวงหาความสงบจากสภาวะใดๆ เธอไม่จำเป็นต้องพยายามลบร่องรอยมลทินให้ใสสะอาดด้วยกรรมวิธีอะไร เปรียบเสมือน เธอไม่จำเป็นต้องทำลายบ้านเรือนทิ้ง เพียงเพื่อจะได้เห็นพื้นแผ่นดินอันว่างเปล่า เพียงแค่เธอรู้ว่าความว่างเปล่านั้นมันมีอยู่แล้วก็พอ สิ่งที่เธอต้องทำคือ ในการเรียนรู้ ให้เธอเรียนรู้ด้วยความสนุก เพราะความสนุกจะมีผลลัพธ์เป็นความวิเวกในตัวมันเองอยู่แล้ว ในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ให้เธอปฏิสัมพันธ์ด้วยปัจจุบันขณะ เพราะปัจจุบันขณะจะมีผลลัพธ์เป็นความสงบในตัวมันเองอยู่แล้ว ในการทำงานของเธอให้เธอทำด้วยการให้ เพราะการให้จะมีผลลัพธ์เป็นความบริสุทธิ์ในตัวมันเองอยู่แล้ว ในการใช้ชีวิตให้เธอสร้างสรรค์แต่สิ่งดีงาม เพราะสิ่งดีงามจะมีผลลัพธ์เป็นคุณประโยชน์ เป็นคุณค่าที่ไม่ทิ้งภาระอะไรไว้กับใครอยู่แล้ว ในช่วงเวลาที่เธออาสามาเป็นตัวแทนของฉัน มาเพื่อบอกให้มนุษย์ทุกคนได้รู้ถึงคุณสมบัติของฉัน ได้รู้ถึงศักยภาพแห่งความเป็นฉัน และมาเพื่อนำพาผู้คนที่รู้แล้วเหล่านั้นไปสร้างสรรค์ปรากฏการณ์ตามวิถีของฉัน ซึ่งจะถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครั้งใหญ่ที่สุด ดังนั้นเธอจึงต้องไปช่วยกันสร้างสังคมของผู้รู้ให้ปรากฏขึ้น ช่วยกันสร้างอัตลักษณ์ของหมู่ชนผู้รู้ให้ตื่นชัดยิ่งขึ้น โดยจะต้องมีผลลัพธ์ออกมาเป็นความวิเวก จะต้องมีผลลัพธ์ออกมาเป็นความสงบ จะต้องมีผลลัพธ์ออกมาเป็นความบริสุทธิ์ และจะต้องมีผลลัพธ์ออกมาเป็นการสร้างสรรค์สิ่งดีงาม เพื่อบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าอารยธรรมของผู้รู้ได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันคือเมตายา 1508 2567